สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก หรือว่าท่านผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดูดวงรายปีนะคะ ครึ่งปีแรกนะคะของปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ วันนี้เกดก็รับหน้าที่เป็นผู้อ่านเหมือนเดิมนะคะ ในการที่จะมาทำนายดวงชะตาผ่านไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่นะคะ เดี๋ยวเราขอดูพลังงานของชาวราศีพิจิกหน่อยค่ะ ว่าตอนเนี้ยราศีพิจิกเป็นยังไงบ้างค่ะ อ่ะ หล่นลงมาแล้ว The Star Two of Cups ว้าว The Devil Page of Wands ทำไมเหรอมัน in love ถึงขั้นแบบหลงกันเลยเหรอหรือยังไง บางคนมีเกณฑ์แต่งงานนะคะ พบเจอคนที่ถูกใจ เพิ่งเริ่มต้นกับอะไรบางอย่างมานะคะ Nine of Pentacles Five of Swords The Death Five of Cups Queen of Cups ความรักเกดเห็นแบบค่อนข้างที่จะเหมือนความรักค่อนข้างที่จะโดดเด่นอยู่นะ อืม คนมีคู่หรืออะไรอย่างเงี้ย การพบเจอกับ partner หุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม โอเค แต่ว่าก็ไม่ได้มี major change อะไรที่แบบจะเปลี่ยนมากจนถึงขั้นเป็นจุดชีวิตพลิกแล้วแบบคุณจะไม่แบบโอเคอะไรอย่างเงี้ย มันยังมีมีเรื่องแบบ มันมีเป็นไพ่แบบค่อนข้างที่จะแบบไพ่หลักเข้ามาที่มีทั้งไพ่ดีและก็ไพ่ไม่ดี เหมือนเข้ามากลบกันอะคุณจะเจอทั้งเรื่องที่แบบดีและร้าย หลักๆอย่างละหนึ่งเรื่อง เหมือนที่คุณเจอมานะ ไม่รู้ว่าใครแบบตัดจบอะไรกับบางอย่างมาหรือเปล่า มีความเศร้ากับอะไรบางอย่างอยู่ เหมือนเพิ่งจบอะไรกับบางอย่างมา รู้สึกนอยกับ energy บางอย่างที่ว่าไม่ค่อยดี ในบางคนเหมือนเพิ่งเริ่มต้นกับอะไรบางอย่างมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าครอบครัวเหมือนเพิ่งแต่งงาน เพิ่งคบหาดูใจ หรือว่าเพิ่งจัดสร้างบ้าน มีเกณฑ์มีบ้าน มีความมั่นคง มีทรัพย์สิน มีอสังหาริมทรัพย์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ในบางคนก็มีเกณฑ์งอน มี มี มีกับความรักหรือว่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ย พบเจอกับพลังงานที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าลำบากนิดนึงอ่ะ เหมือนต้องต่อสู้ บางทีคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณเหนื่อยอะไรเงี้ย คุณเซ็งอะไรเงี้ย เออ บางคนมีเกณฑ์แบบพบเจอกับ partner หุ้นส่วนที่แบบ เออ ที่แบบในบางคนก็เป็นพลังงานที่ มีแบบ คนที่ไม่ค่อยดีเข้ามา อืม เพื่อนร่วมทีมหรืออะไรบางอย่างเนี่ยที่มีปัญหาอยู่อะไรเงี้ย แต่คุณก็แบบเอาตัวรอดได้นะ คุณเป็นคนแบบเก่ง คนที่ดูดี ฉลาด มีความมั่นคงทางอารมณ์ในตัวเอง คือปัญหาอะไรคุณน่าจะเอาอยู่ยังไง คุณก็แบบ ยังแฮปปี้อยู่อะ แต่มันเหมือนอยู่บางคนอยู่ในช่วงเวลาในการที่จะต้องแบบไขว่คว้าโอกาสบางอย่างมาให้ตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ ขอดูไพ่เสริมหน่อยค่ะ Look for a good sign. Meditation bring answers สับไพ่เยอะมากเลยนะ แต่ว่าแบบลงออกมา forgiveness เนี่ย ในบางคนแบบไพ่เข้ามาบอกว่า เออ ให้แบบ ให้ให้อภัย แล้วก็แบบให้มีสติให้มากๆ แล้วก็รอสัญญาณบางอย่าง รอเวลาของเรา อืม สำหรับพวก toxic energy ทั้งหลายหรืออะไรที่ไม่ดีมันกำลังจะตัดจบแหละ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวังในบางอย่าง แต่คุณก็จะแบบ กากกันอยู่นะ เออ เอาเรื่องอยู่ ก็ไม่ยอมง่ายๆหรอกนะ ถ้าจะมาทำอะไรคุณหรืออะไรเงี้ย แต่ก็แบบอีกในหนึ่งถึงแม้ว่าจะสู้สุดใจขาดดิ้นอะมันก็แบบมีความเซ็งๆอยู่ในนั้นแหละ เออ ไพ่เลยเข้ามาบอกว่า เออ ใจเย็นๆนะ ให้ฝึกสมาธิก็ดี เดี๋ยวโอกาสของคุณ เวลาของคุณกำลังจะมาถึงแล้ว โอเคค่ะ ขอดู ไฮไลท์ที่จะเข้ามาหลักๆเลย ทางการงานการเงินความรัก clarify เป็นเรื่องๆนะคะ ไฮไลท์ที่จะเข้ามาภายใน หก เดือนนี้จนถึงมิถุนาเนี่ย อ่า ขอดูในเรื่องความรักหน่อยค่ะ ความรักคนโสด Six of Cups Page of Wands King of Swords คนโสดมีเกณฑ์ได้พบเจอหรือว่าได้ ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนที่เคยรู้จักมาก่อน คนรักเก่าย้อนกลับมา หรือว่าเป็นความสัมพันธ์แบบ เป็นเด็กอะเป็นเด็กๆเข้ามา เออ ดูเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในขณะที่ดูเด็กเขาคนนั้นมีเกณฑ์ที่แบบ ลักษณะนิสัยหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดอยู่ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง มีความเป็นผู้นำ ซึ่งคุณก็ชอบเขา แล้วก็มีเกณฑ์ในการแบบตัดสินใจ หรือพูดอะไรบางอย่างที่แบบ ตรงไปตรงมา เออ ที่จะแบบเริ่มต้นความสัมพันธ์ให้มันพัฒนามากขึ้นกว่าเดิม คนโสดนะ เออ ไม่รู้อะ ไม่รู้ว่าคุณกับเขาว่าคนใดคนหนึ่งอะ จริงๆแล้วก็แบบ เด็ดขาดอยู่เหมือนกันนะ ลักษณะนิสัยอะ ปากจัดอยู่ด้วย เออ แต่มันมีการเจรจาพูดคุยเพื่อเริ่มต้นความสัมพันธ์กันแน่ๆแหละคนโสดอะ trust ค่ะ retreat Very soon เนี่ย คือไพ่เข้ามาบอกว่า คนโสดอะเหมือนแบบเพิ่ง เพิ่งแบบ เพิ่งนอยมา เพิ่งเลิกมาหรือยังไงไม่รู้นะ ในกรณีที่หนึ่งอะเออ แต่ว่ามันก็มีเกณฑ์ที่แบบ ฝืนหรือว่าเพิ่งทะเลาะอะไรกันกลับมา มันก็มีเกณฑ์ที่จะแบบ กลับมา กลับมาใหม่อะเออ กลับมาเจอกันใหม่ กลับมาคุยกันใหม่อะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นคนเก่าๆที่แบบบางทีนะ แบบเคยเลิกไปแล้วอะแล้วก็แบบกลับมาคบกันใหม่อะเออ หรือถ้าใครบางคนที่แบบ มันมีเกณฑ์การปรับความเข้าใจกันแล้วกลับมาคุยกันใหม่อะเออ คนโสด ว่ากันประมาณนี้ ขอดูคนที่ มีคู่หน่อยค่ะ อ่ะ ไม่รู้เครียดอะไรนะคะ ไม่รู้เครียดอะไร เครียดเพราะเขาเจ้าชู้หรือเปล่า เครียดเพราะว่า เขาค่อนข้างที่จะแบบว่า friendly มากเกินไปหรือเปล่า ก็เลยแบบบางคนนอย เออ บางคนนอย บางคนแบบอารมณ์ตอนนี้ emotional นิดนึง เออ รู้สึกแบบเซ็งๆ หยุดหยุดนิ่งๆ บางคนพบเจอกับ เจ้าชู้ตัวพ่ออะไรอย่างเงี้ย เออ ด้วยความที่แบบ อันนี้ยกตัวอย่างนะ ก็เลยแบบเซ็งอ่ะ คนที่มีคู่อ่ะ มันอยู่ในช่วงเวลาของการแบบ คุณคิด คุณจะคิดเยอะเลยอ่ะ แล้วก็แบบเนี่ย บางคนถึงขั้นแบบใช้สมาธิมากๆเลยในการที่จะแบบ มันจะมีเรื่องเรื่องนึงที่ติดอยู่แล้วแบบต้องใช้ความคิดเยอะ ขอให้ใจเย็นๆนะคะ อยู่แสงสว่างที่ The Hangman เขาห้อยหัวอยู่อ่ะ มันมีเกิดขึ้น มันมี The Star แล้วก็มี Two of Cups เข้ามา คือคิดว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ อืม แต่แค่ช่วงเนี้ยคุณยังไม่รู้สึกว่าคุณจะต้องเลือกยังไง จะต้องแบบตัดสินใจยังไงอะค่ะ ก็ขอให้แบบว่า เออ ตั้งสมาธิให้มั่น มีสติเยอะๆนะคะ คนมีคู่ religious factors บางคนแบบ มันไม่ใช่เป็นแค่แบบเหมือนความต่างในเรื่องของเชื้อชาติด้วยนะ ถ้าคนที่ไม่ได้มีแฟนที่เป็นคนต่างชาติต่างภาษา มันคือความแตกต่างกันด้านนิสัยบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยที่อาจจะเป็นประเด็นเข้ามานะคะ Codependency นะคะ In your romantic life The crowd be the one This could be the one อืม ด้วยความที่แบบ เขาคือคนที่แบบใช่สำหรับคุณมากๆเลยอะ พอเวลามันมีอะไรเกิดขึ้นมันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบ นอยอะ แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณหยุดนิ่ง ใช้ความคิดเยอะ และเกรซเชื่อว่าในท้ายที่สุดแล้วอะ มันจะลงเอยด้วยดีนะคะ มันจะเคลียร์ได้ค่ะ เพราะว่าไพ่เข้ามาก็ไม่ได้แย่นะคะ มันแบบยังไงเขาคือคนที่ใช่แล้วมันมีเกณฑ์การกลับมา มันมีแบบมันยังมีความรัก อยู่ด้วยกันอะทั้งสองคนอะมันยังมี emotion อยู่อะมันไม่น่าจะไปจากกันได้ง่ายๆอะค่ะ แต่อาจจะแบบอยู่ในช่วงที่แบบใช้ความคิดเยอะนิดนึง อยู่ในช่วงบางคนอาจจะมีแบบ แยกหรือว่าห่างกันอะแต่มันก็มีเกณฑ์ที่แบบ มันก็ยังคิดถึงกันอยู่ แล้วก็แบบ หนีไปไหนไม่พ้น อืม ประมาณนี้ นะคะ โอเคค่ะ ขอดู ความรักของคน ไม่ชัดเจน มีประเด็น ออกมาเลยค่ะ สามถ้วย สี่ เหรียญ ไม่ชัดเจนมีประเด็นก็มีความแบบ แอบส่องแอบมองซึ่งกันและกัน มีความแบบ <laughs> มีความ มีความแบบไม่ปล่อยวาง มีความแบบว่ามอนิเตอร์ เออ แต่ก็ยังอยู่กันได้นะ มันก็ยังมีความสุขอยู่ในนั้น บางคนมันจะค่อนข้างจะมีความรู้สึกหึงหวง ขี้หวง อะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าเกิดว่ามีทะเลาะกันนะคะ ก็มีเกณฑ์การกลับมาคืนดีนะคะ มีเกณฑ์ง้อนะคะ มีเกณฑ์การกลับมาพูดคุยกันใหม่ ถ้าใครที่แบบนอยๆกันอยู่นะคะ หรืออาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีการยื่นข้อเสนอบางอย่างมา ซึ่งคุณอาจจะยังรู้สึกว่าไม่ค่อย พอใจสักเท่าไหร่ ก็เลย ก็เลยแบบว่า อยู่ในช่วงเวลาแห่งการ keep monitor เขานิดหนึ่ง เออ อยู่ในช่วงเวลาแห่งการแบบ นิ่ง แล้วก็แบบรอดูสถานการณ์อะ แต่สุดท้ายเกดก็ว่าเคลียร์กันด้วยได้ด้วยด้วย สุดท้ายเกดก็ว่าเคลียร์กันได้ด้วยดีค่ะ เพราะว่ามันมีสามถ้วยเข้ามา อืม แต่อาจจะแบบมีความนอยบางอย่างกันนิดนึง แต่เคลียร์ได้ สำหรับคนที่มีคู่ไม่ชัดเจนมีประเด็น forgiving and learning เข้ามาเนี่ย ไพ่เข้ามาคู่กันเลย ให้อภัยนะคะ แล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันเปิดใจนะคะ เนี่ยกลับมาดิ มีเกณฑ์ง้อ มีเกณฑ์การกลับมา มีเกณฑ์กลับการกลับมาใหม่แน่นอน children เผลอๆแบบ คนคนนั้นที่คุณคบอยู่หรือที่คุณคุยอยู่อ่ะ เขาเด็กกว่าคุณอ่ะ หรือว่าหน้าเด็กกว่าคุณ หรือว่า จะมีเด็ก คือจะมีเด็กคนหนึ่งเข้ามาเป็นหนึ่งปัจจัย ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับในเรื่องความรักของคุณนะคะ เออ จะมีเรื่องเด็กๆ จะมีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้ก็คือในเรื่องของความรักนะคะ ของทั้งสามสถานะเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปความรักแยกอีกทีหนึ่ง ให้ชัดๆกันไปเลย นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอดูในเรื่องการเงินหน่อยสิคะ การเงินชาว พิจิกค่ะ King of Cups Ten of Wands The Strength การเงินแบบ อืม ต้องทำใจนิดนึง ค่อนข้างจะลำบาก แต่ก็มีเงินให้ใช้นะ แต่แบบเหนื่อยนิดนึงในเรื่องของการเงิน The Devil กับ The Death เข้ามา Five of Cups เข้ามาอาจจะหลักๆในเรื่องของการเงิน แต่ว่าคือยังไงคุณก็ยังมันเหนื่อยหน่อยแหละ ยากหน่อยแหละ ไพ่เข้ามาบอกว่าเออให้ให้ใจให้ให้มีสติให้มากๆ แล้วคือเขาเข้ามาบอกว่าเฮ้ยคุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วอะ แก้ปัญหาได้ทุกอย่างอยู่แล้วอะถึงแม้ว่าแบบ ปัญหามันจะมีมายังไงคุณก็เอาอยู่ คุณเป็น เดอะแบก ค่ะ แต่คุณเป็น เดอะแบก ที่แข็งแรงที่สุด แล้วก็เป็นคนที่เก่ง แล้วก็จัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้ เดี๋ยวมันจะค่อยๆ ค่อยๆดีขึ้น คุณจะรู้ว่าคุณจะต้องไปในทิศทางไหน ขอให้ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆนิดนึง ไพ่เข้ามาเตือนว่าแบบ อืม ให้ใช้ อย่า อย่าใช้อารมณ์เยอะ ให้แบบปรับสมดุลในตัวเองนิดนึง ระวังสุขภาพ อย่าเครียดมากจนเกินไปนะคะ จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณแล้วแบบ รอนิดนึงอ่ะ เกตแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ในกรณีหนึ่งในเรื่องการเงินนะ ขอให้คุณรอสัญญาณบางอย่างอ่ะ แบบมันจะดีขึ้น แล้วคุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีอายุเยอะๆ ไม่รู้แหละผู้ชายหรือผู้หญิง เขาจะเป็นกูรู เขาจะเป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะ เขาจะแบบ เป็นครูได้เลยอะ ถ้าเป็นในอาชีพแบบ เหมือนคอยสอน คอยไกด์นำทางชีวิตคุณ หรือเป็นคนที่แบบคอยให้ความช่วยเหลือคุณในเรื่องเนี้ย คุณจะพบเจอกับคนคนนั้น แล้วจะทำให้คุณแบบคุณรอดในเรื่องเนี้ย คุณจะแก้ไขมันได้ ในเรื่องการเงินนะคะ ต่อมาค่ะ ในเรื่องของ การงานประจำ The Empress Seven of Pentacles Queen of Pentacles Abundance อุดมสมบูรณ์ มีความสุข มีเงินค่ะ มีความมั่นคง ไม่พูดเยอะ งานประจำเลิศ ต่อมาค่ะ งานเสริม Queen of Wands สามดาบ The World งานเสริมบางคนเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์ ค้าขายออนไลน์ อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ แล้วก็ มันมีสามดาบเข้ามา มันเหมือนมันมีเรื่องติดบางอย่าง ที่ทำให้คุณกังวลใจ กำลังจะเคลียร์มันได้ กำลังจะจบเรื่องนี้ได้ แล้วจบด้วยดี มันกำลังจะจบ มันกำลังจะเคลียร์ได้ปิดจ็อบปิดโปรเจกต์แต่ว่าก่อนที่มันจะจบเนี่ยหรือที่ผ่านนั้นมันมีเรื่องบางอย่างที่ค่อนข้างจะไม่สบายใจ ติดอยู่ แต่ว่าจบได้ด้วยดี ปิดจ็อบได้ด้วยดี เคลียร์ได้ด้วยดีนะคะ โดยเฉพาะอาชีพที่เป็นเกี่ยวกับ ออนไลน์ จะดีมาก YouTube ยูทูบเบอร์ ทำคลิปหรืออะไรพวกเนี้ย โอเคเลยนะ จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไรประมาณอย่างเงี้ย เยอะ ขอดูคนว่างงานจะได้งานไหมคะ Five of Pentacles Seven of Wands ช่วงนี้อาจจะยังลำบากนิดนึงคู่แข่งเยอะคู่แข่งเยอะ เหนื่อยต้องทุ่มเทเยอะแต่ก็ไม่เคยท้อ แต่เดี๋ยวสักประมาณแบบ สักพักหนึ่งอะภายในหกเดือนเนี้ยสักประมาณแบบสี่เดือนสี่เดือนห้าเดือนหกอะคุณจะได้รับข่าวดีจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณมีเกณฑ์แบบเซ็นสัญญา มีแบบ มีเกณฑ์เออมีเกณฑ์เซ็นสัญญามีเกณฑ์แบบคอมมี commitment แต่คู่แข่งเยอะต้องอย่ายอมแพ้ต้อง fighting เพื่อโอกาสของเราอย่ายอมแพ้อืม fight เยอะๆมันอยู่ในช่วงของการไขว่คว้าโอกาสเข้ามาหาคุณ เออในเรื่องของคนที่ว่างงานนะคะอย่าเพิ่งท้อไปซะก่อนและอันนี้คือทั้งหมดนะคะดวงโดยรวมครึ่งปีแรกนะคะของชาวราศีพิจิกนะคะเอ่อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับใครที่เข้ามารับฟัง Let Me Grace นะคะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกค่ะสวัสดีค่ะ